เจ้าสวัสดีเจ้า วันนี้แม่ล่าปลามาแอวลำน้ำแม่วางนะเจ้า นี่บรรยากาศหลังปีใหม่นะเจ้า ที่นี่อยู่ตังบนป่างจ้างเพนะเจ้า อันนี้อยู่ที่บ้านแม่บินเพเนาะ ตอนนี้มันจะกว้างหน่อยนะเจ้าเอาดูตั้งเล่นน้ำเนาะ บรรยากาศหลังปีใหม่ก็ยังคึกคืนอยู่นะเจ้า คนก็มาแอวกันเรื่อยๆเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆนะเจ้า คนก็ยังมาแอวกันนักอยู่เนาะ แต่โซนตังบนนี่มันจะมานักเหมือนตังลุ่มนะเจ้า แต่เราอยู่แบบ ชิลๆนะเจ้า สบายๆนะเจ้า ม่วนเจ้าแม่ล่าชอบอย่างเงี้ยเจ้า เจ้าตอนนี้สามารถปลาละอ่อนมาเล่นได้นะเจ้า อากาศเย็นสบายเจ้า แมวได้นะเจ้า ตอนบนเพื่อนนะเจ้า บ้านแม่บินเพื่อนเนาะ เงือกน้อยลอยน้ำฮะ เงือกน้อย
ชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อย นี่
เจ้าบรรยากาศรอบๆนี่นะเจ้า ลำน้ำบนบ้านแม่บินเพื่อนนะเจ้า หลังปีใหม่เนาะ คือคืนอยู่นะเจ้า ละอ่อนกันเล่นน้ำกันม่วนเนาะ เจ้าใครสนใจก็มาแอวได้นะเจ้า ตังบนนี้คน มันบ่อึดอัดดีนะเจ้า อากาศสบายสบายเจ้า เย็นสบายเนาะ เจ้าใครสนใจก็มาแอวได้นะเจ้า น้ำแม่บางเนาะ ที่บ้านแม่บินเพนะเจ้า อากาศโล่งๆสบายๆเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ ปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ล่าด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า